ในสตรียุคปัจจุบันมีภาวะเครียดจากการทำงานสูง หรือบางท่านดูแลรูปร่างด้วยการควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัด เป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะเอสโตรเจนในร่างกาย drop ลงชั่วคราว และทำให้เกิดอาการต่างๆที่กล่าวมาครับ สวัสดีปีใหม่ครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้มีเกียรติที่ได้รับสูตร Women Health เป็นของขวัญปีใหม่ในครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะขออนุญาตกล่าวถึงจุดเด่นและคุณประโยชน์ของสูตร Women Health ให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ ผมจะขอกล่าวถึงอาการหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นได้กับสุภาพสตรีนะครับ นั่นคือภาวะประจำเดือนมาไม่ปกตินั่นเองครับ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นร่วมกับภาวะปวดมวนท้อง มีสิวบนใบหน้ามากกว่าปกติ หรือมีอาการอ่อนเพลียเรื้อรังร่วมด้วยกลุ่มอาการเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุได้ แต่สาเหตุหนึ่งที่น่าสนใจครับที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการต่างๆเหล่านี้ นั่นคือภาวะที่มีระดับเอสโตรเจน drop ลงในร่างกายแบบชั่วคราว ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้บ่อยเลยครับในสตรียุคปัจจุบัน เพราะว่าในสตรียุคปัจจุบันนะครับมักจะมีภาวะเครียดจากการทำงานสูง หรือบางท่านอาจจะดูแลรูปร่างด้วยการควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัด หรือมีการเข้าฟิตเนสออกกำลังกายแบบเข้มข้น ปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับสามารถเป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะเอสโตรเจนในร่างกาย drop ลงชั่วคราว และทำให้เกิดอาการต่างๆที่กล่าวมาครับ สูตร Women Health นะครับจะเข้ามาช่วยบรรเทาปัญหาเหล่านี้ให้กับท่านได้ องค์ประกอบที่อยู่ในสูตร Women Health มีด้วยกัน สาม องค์ประกอบครับ องค์ประกอบที่หนึ่งครับมีชื่อว่า ButyraGen ButyraGen เป็นโปรโพสไบโอติกนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ตัว ButyraGen จะไม่ได้ออกฤทธิ์ต่อเอสโตรเจนโดยตรง แต่หลังจากที่เรารับประทานเข้าไปสู่ลำไส้ใหญ่แล้ว ButyraGen จะทำหน้าที่ในการกระตุ้นการเพิ่มจำนวนของโปรไบโอติกที่มีหน้าที่ในการฟื้นคืนเอสโตรเจนที่หมดสภาพไปแล้วนะครับให้กลับมาออกฤทธิ์ได้อีกครั้งหนึ่งในร่างกาย ซึ่งเป็นเอสโตรเจนธรรมชาติที่อยู่ในสตรีท่านนั้นเองนะครับจึงมีความปลอดภัยสูงครับทราบได้อย่างไรครับว่าตัว ButyraGen เนี่ยมีความสามารถในการยกระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนขึ้นได้ เราสามารถดูได้จากงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์แล้วนะครับ โดยมีการศึกษาในอาสาสมัครสตรีนะครับมากถึง ห้าร้อยเก้าสิบหก ท่านด้วยกัน พบว่าหลังจากรับประทาน ButyraGen ไปในสัปดาห์ที่สองนะครับมีภาวะปวดมวนท้องที่ลดลงครับและมีสุขภาพทางอาหารที่ดีและแข็งแรงขึ้น ทั้งนี้เกิดขึ้นจากเอสโตรเจนในร่างกายที่เพิ่มระดับสูงขึ้นนั่นเองครับ องค์ประกอบที่สองนะครับมีชื่อว่า Natro-G ครับ Natro-G เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินำเข้าจากประเทศเกาหลี ที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นสมุนไพรที่ดีที่สุดในการปรับสมดุลฮอร์โมนในสตรีครับ โดยงานวิจัยล่าสุดนะครับเมื่อปี สองพั พันยี่สิบห้า หรือเมื่อปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ได้แสดงให้เราเห็นว่า Natro-G สามารถยับยั้งเอนไซม์แลคเตตดีไฮโดรจีเนสได้ทำให้ลดระดับแลคเตตในร่างกายของสตรีลงครับ แล้วก็เพิ่มระดับพลังงานช่วยลดอาการอ่อนเพลียเรื้อรังของสตรีได้จากการที่มีสมดุลฮอร์โมนเอสโตรเจนไม่ปกติ โดย Natro-G จะแสดงฤทธิ์เป็น estrogen like effect นั่นหมายความว่ามันสามารถแสดงฤทธิ์เหมือนเอสโตรเจนโดยไม่ได้จับกับตัวรับเอสโตรเจนจึงมีความปลอดภัยสูง แม้กระทั่งในผู้ที่มีความห่วงใยในเรื่องของมะเร็งเต้านม Natro-G และ ButyraGen ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจของสตรีกลุ่มนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ องค์ประกอบสุดท้ายนะครับมีชื่อว่า P-Dura สิบห้า เป็น multi-strain probiotic ครับที่มีองค์ประกอบของสายพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจครับมีชื่อว่า Lactobacillus gasseri สายพันธุ์เฉพาะ ซี ซี เอฟ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง โปรไบโอติกสายพันธุ์นี้นะครับมีความสามารถในการยับยั้งแบคทีเรียก่อโรคชนิดหนึ่งที่มักเกิดในจุดซ่อนเร้นสตรีครับและทำให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ในสตรีได้ แบคทีเรียที่สามารถก่อให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ครับมีชื่อว่า Gardnerella vaginalis นอกจากจะทำให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์แล้วนะครับยังสามารถก่อให้เกิดอาการช่องคลอดอักเสบได้ด้วย โดยเราพบว่า Lactobacillus gasseri ที่เป็นองค์ประกอบอยู่ในสูตรของ Women Health นะครับสามารถยับยั้งการเจริญของเชื้อก่อโรคตัวนี้ได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และทำได้ดีกว่าโปรไบโอติกสายพันธุ์อื่นที่รับการศึกษาร่วมกันครับดังนั้นกล่าวโดยสรุปนะครับสูตร Women Health นะครับก็จะเป็นสูตรที่เหมาะสมกับสุภาพสตรีที่ต้องการดูแลสุขภาพของตัวเองและสุขภาพจุดซ่อนเร้นครับเพื่อให้ท่านสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและเต็มไปด้วยความมั่นใจครับ